ไปบุญสบายดีไปบุญ
ไป
ราคาเท่าไรไปคุณ
อ่าสองแสนกีบ
บ่บ่ บ่มือวันค่อยไปบ่มันสองแสน
เท่าไหร่
แบบมอมออยู่นี่
เอาไล่เท่
หนึ่งแสนก็ได้แสนหนึ่งก็ได้
แสนบ่ได้ ทางเข้าออกกันรถตัดติดเบิดเลยนี่
โดยที่แบบบูบูบูไปใช่มันมุมมอมออยู่นี่
เขาเอาข้าหาข้าออกไปมานี่นะ
แสนห้าราคาแล้วแสนห้า
แสนห้าคือโพด
แสนห้า
ไปแสนห้า <laughs> ช่วยโคตรว่าซั่น
โอเค
เจ้าว่าภาษาลาวเก่งเนาะ
ได้อยู่นี่ได้ที่แล้ว
เออ
ไปขี่ม้า ไปขี่ม้า
ที่มา
เออ J'ai pas l'impression que c'est là où on était hier.
สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะมาเล่น เล่นเกมเจียง ปาทู คนไล่ไทยว่า ปาติทู สบายดี เบิ่งเด้อทุกคน กินเจียงอยู่เสียงขว้างพี่เด้อทุกคนป้าม่วนไทยม่วนว่าก็จะ มานี่คอยมานำผู้สาวฝรั่ง สบายดี
สบายดี
สบายดี ผู้สาวฝรั่งนุ่งสุดม่องเด้อ คนม่องมีแต่คนหล่อๆ มีแต่คนหล่อๆก็งามๆมานี่ เฮ้ย ป้าเต็มเลยเนาะทุกคนเต็มหมด ก็บ่ใส่สุดม่อง
ยังไม่ได้ใส่มา
อันนี้บ่แม่นคนมง
ว่า
คนลาว
คนลาวทั้งสองอันนี้คนมองเนาะ
แม่
ก็บ่นุ่งสุดม่องก็
บ่ได้ บ่ได้นุ่งมามามื้อนี้
บ่ได้มา
แม่
สาวอยู่นี่ก็ได้แม่น่ะ
แม่ได้
ไปสร้างน้ำกันไหมไป
ไปกัน
ใส่น้ำกันค่อยก็ยังบ่ได้ใส่
เจ้าไอ้มาแต่ไสก็อเมริกาว่ะ
บ่เบลเยียม
ฮะเบลเยียม
นั่นแหละ
บ่ฮู้ภาษาลาวเนาะ
ฮู้ภาษาลาว
มาอยู่โดนแล้วอ่ะ
อยู่ซะ
อยู่ลาวแม่
อ๋ออยู่ลาวสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
แต่ว่าเสียงขว้างหากนมาฮอดเมื่อวานนี้
บ่แม่นไอ้นั่นนั่งอยู่ TikTok นั่นติ
ใน TikTok
แม่นติ
แม่นก็ดัง TikTok ว่ะ
แม่น
แม่น
คือเคยเห็นอ้ายอยู่ TikTok
ว่า กดใจเด้อกดติดตามเด้อ สิไปไสต่อ ไปเล่นผู้สาว อ้าวหมู่ค่อยไปไสหมด เอออยู่นี่โอเค โชคดี ถามดิอันนี้จะอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าแนวใดก็
ที่มาขาน
ที่มะขาม แล้วก็จะอีตี้เนาะ ป่าทุกคน เต็มเลย เต็มเต็มเต็ม อืมอันนี้จะเป็นบอลเล่นเกม เอ้ย <laughs> บ่มีสุดผู้บ่าวบ่สุดผู้ชายบ่มีหวะ
บ่มี
แล้วก็เจ้ามีอยู่ไสวะทางนี้มีหวะ
จ้ามีบ่หรือว่าบ่มี
เด็กน้อยติ
เออตัวนี้แม่นแต่แต่ว่าตัวน้อย
ตัวน้อยๆเนาะ เออ
ไอ้แน่บ่เศร้าเขาเจ้า อีเศร้าอ่ะ
เออขอบใจ ไปซอกอ่าสุด สบายดีเอ้ยมีสุดให้เช่าบ่ สุดผู้ชาย
บ่มีนะลูกชายบ่มีเออมีแต่สุดผู้หญิง
ว่า อ้าวแล้วสุดผู้ชายเด้ค่อย
สุดผู้ชายบ่มีนะ
บ่มีเลยหวะบนนี้
เออเออบ่มีมีมีแต่ขาย
อ่าอันนี้เด้
เออขาย
เอามีแต่ขาย
เออบ่บ่เศร้า
สุดเท่าไดล่ะ
ส่วนหนึ่งห้าแสนนะคะ
ยี่สิบมาได้
อีแสนเก่ามา
ห้าแสน
ไม่แสนได้ไหม
โอ้เช่าบ่ได้หวะ
เออบ่เศร้านะ
บ่ให้เช่า
เออเจ้าเจ้า
ตัวสีดำกะบ่ให้เช่า
เออบ่ให้ ซื้อแม่ห้าแสนนึง
<laughs>
คันไทยรูปละได้คันว่าอีนุ่งมันมือบ่ได้
อ่า
เศร้าเศร้าละเศร้าไทยรูปละกับปลาแกละได้
แต่ข้อยอยากเช่าแบบ
เออ
ยังเล่นน้อยหนึ่งแน่
เออยังเล่นได้นึงบ่ได้
ก็สิไปซอกบ่อนอื่นเนาะ
เออไปสอบมีฮั่นอื่นบ่
อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
จ้าจ้า
Nyob zoo nyob zoo xyoo tshiab ทุกคนสองพันยี่สิบสี่ งัวซนงัว โอ้ เออตัวควายกับตัวควายตอนนี้นะ เอ้ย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  <laughs> เอ้ยตัวควาย <laughs>
发古当代呢，发古当代呢，中间万要不多多，中的。呃，中间一万要不多多，叫了装装到家等么要不远，不老叫了把老装等都啥了？
เออเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นเวลาเราจีบกันจีบผู้บ่าวจีบผู้สาวเนาะ <laughs> ผู้สาวงามแท้ <laughs> เล่นเกมนำกันเนาะ มีแต่คนหล่อคนงามเนาะอยู่นี่ I like it.
Five, Yeah. two, five days.
I I มาแต่ไส
I Two five days. In here.
Where you from?
From Belgium.
Belgium.
Oh.
United States.
What about you? United States.
Yeah.
โอ้จะมาแต่ไกลเป็นคนลาวบ่หรือว่า
Good morning.
ม้ง
Yeah, yeah.
โอ้
Okay, you play the
มาสามถ้วยก่อน
สบายดี
สบายดี
เอาเฟอ
เผลอ
โดยบ่ใส่ผักหอมได้บ่
หนึ่ง บ่ใส่ผักหอมไหน
โอเค
ใส่แต่ซีนหอมเกียวมาพริก
โดยแม่นละ
ไหน
คอยนั่งอยู่พุ่นเด้อ
ได้
หมวกสีสีดำ
ได้
ขอบใจ สบายดี
สบายดี
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอโอเค
อ่าข้อยได้เจอหมู่เนาะหมู่ชื่อว่ายวนแม่นน่ะ
เป็นอ่าฮะ เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ครั้งที่สอง
จะมาว่ะ
ครั้งที่สอง
อ๋อคือกันครั้งที่สองคือกัน
เนาะ แม่น
แต่ว่าบุญนี้บ่เคยไปจักเทื่อ
แม่น
ครั้งแรก
ยินดี
ครั้งแรกอยู่เชียงขวางมันใหญ่ที่สุดข้อยว่า
แม่นแม่น
คนหลาย
เขาจัด เขาจัดเอ่ออลังการ
<laughs> ก็จัดใหญ่ อลังการ
อลังการที่สุดเลย
แม่นแล้วอลังการเลย เออข้อยซอกหมู่บ่เห็นเนาะแล้วเลยเจอคนหลวงพระบาง
คนหลวงพระบาง
<laughs>
วันที่สิบหกสิบเจ็ดเจอกันหลวงพระบางเด้อ
วันที่สิบหกหวะ
อ่าฮะ
ข้อยสิกลับมื้ออื่นแล้วบ่มื้อฮื้อล่ะ
น่ะ คือกลับไปเทพามาเมื่อวันนี้มันบ่
อ่า
ถ้ามาเมื่อวานนี้มันบ่
แม่นหามามื้อวันนี้
อ๋อกลับไปเนาะ
อ่ากลับไวกลับไว
บางทีอ่ะเออ
มีเวียกอยู่หลวงพระบาง
อ๋อ คือว่ามันนี่มาเวียงเลยติ
บ่มาเล่นมาถ่ายคลิปซื่อๆมาเบิ่งบรรยากาศ
โอเค
เจ้าเด้ก็มาแน่เนาะ
แม่นมาเล่น เสียดายบ่มีชุด
เนาะข้อยเสียดายแรง
แม่น My friend's house.
เออโอเค
Relax for for a little bit,
Evening come back.
maybe.
<laughs>
Not sure.
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บ
À, à chị mà.
เนาะเมียวเชียว
Yeah.
Yeah.
เว้าภาษาลาวได้ภาษามงได้บ่
บ่บ่ได้ยากโพด
À.
พูดแต่ Nyob zoo
อ่าฮะ Nyob zoo
Nyob zoo xyoo tshiab แต่ว่า
No, no, no. Nyob zoo xyoo tshiab.
ถูกบ่ อ่า Nyob zoo xyoo tshiab ยากสุดเลย
Happy New Year. Happy Hmong New Year.
<laughs> The Hmong princess.
Ah.
<laughs> You have many people staring at you. <laughs>
After the ride, the people they say, "Oh, Falankima."
ฝรั่งขี่ม้า <laughs> ฝรั่งเออนี่ฝรั่งเท่ๆเนาะ <laughs> But how
Wow, oh, ผู้สาวขาวขี่ม้า
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
Avec les gens derrière, ça va faire bien, ça fait dans le
คนโคตรหลายเนาะ ผู้สาวก็งามแท้ งามหลาย ชุดของตัวเองบ่ เออ งามงาม <laughs> อยู่คอยจับได้ บ่บ่
เออจับเลย
อ่าแล้วจะสิเลยนะ เอ้ยทุกคน อ่า ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วเนาะ เสียดายค่อยบ่ได้นุ่งชุดม้งเนาะทุกคน รู้สึกว่าม่วนเด้เมื่อยเด้ แล้วจะไปไสต่อบ่ฮู้ ไปเล่นบ่อนท่องเที่ยวเชียงขวางนี่แหละ เจอกัน